สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า บทเรียนที่ศัตรูได้รับจากคุณนะคะ เป็นบทเรียนเรื่องอะไร สมาพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ บทเรียนราคาแพงที่ศัตรูได้รับจากคุณนะคะ คือเรื่องอะไร ลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณ อควาเรียส ราศีกุมธาตุลม สกอร์ปิโอ ราศีพิจิกธาตุน้ำ ซัสซิเทเรียส ราศีธนูชาวธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภมังกร แคนเซอร์ ราศีกรกฎธาตุน้ำ ลิบราราศีตุลธาตุลม เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ แล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ และศัตรูของคุณนะมี สี่ สิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณนะ ที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไพ่พรหมยานเนาะ ได้ไพ่เทพธิดาแมงป่อง ไพ่พระแม่ปวารตี ไพ่พระเกศมงคลนะคะ ไพ่เทพธิดาแมงป่องนะ คือการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเป็นการปกป้องตัวเอง ด้วยความหวาดระแวงและก็ความดุดัน ฉะนั้นนะช่วงนี้คุณจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต และอดทนในการต่อสู้กับความยากความลำบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะ หรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง คุณจะต้องใช้ความมานะและความพยายามอย่างมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะ เหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเก่านะคะ ไพ่พระแม่ปวารตีเป็นพลังงานของความอบอุ่น อ่อนโยน ความเมตตากรุณาจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ เหมือนคนที่ได้รับความรักจากแม่ หรือว่าได้รับความรักเอาใจใส่จากคนที่คอยอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำจูนสนับสนุนช่วยเหลือ ณ ช่วงนี้เวลานี้ตัวของคุณนะคะจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะจากบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชา หรือว่าได้รับการยอมรับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์นะทรัพย์สินเงินทองนะหรือว่ากินอิ่มอยู่ดีมีความสุขนะคะ และไพ่พระเกศมงคลเป็นพลังงานของความเป็นสิริมงคลความสำเร็จนะแล้วก็สำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าคุณจะกระทำการสิ่งใดนะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประทานพรเก้าประการเพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและก็พยานอันตรายต่างๆด้วย ฉะนั้นนะคะตัวของคุณจะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในความดีงามนะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถอำนาจวาสนาบารมีนะ เป็นที่ที่จะต้องเป็นบุคคลที่จะต้องนับประกอบอาชีพเกี่ยวกับการช่วยเหลือการทำบุญนักสงเคราะห์หรือว่านักปราชญ์นักบวชต่างๆ หรือว่าเป็นคนที่จะต้องใช้ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ หนุนนำชะตาชีวิตเนาะ ช่วงนี้ก็ทำบุญมากๆ สะ สะสมแต้มบุญมากๆนะคะ จะช่วยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆ เรามาดูพลังงานของคุณจากไพ่ยิปซีนะคะ พลังงานของคุณจากไพ่ยิปซีเป็นพลังงานแบบไหนที่ เป็นบทเรียนนะคะ บทเรียนสอนใจให้ศัตรูของคุณ ได้รู้ในการดำเนินชีวิต สิบถ้วยนะคะ ความสุข ความสุขนะคะ ของครอบครัวหรือว่าตัวของคุณเองมีพลังงานของความสุข แม้ชีวิตของคุณนะจะผ่านพบเจออุปสรรคต่างๆมากมาย แต่คุณก็ทำให้บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ครอบครัวของคุณ กินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ ตัวของคุณเนี่ยคือมีเรื่องของ การเผชิญกับปัญหาต่างๆนะ ความทุกข์ยากความลำบากใจต่างๆ แต่ก็สามารถใช้ในเรื่องของความรักความเมตตา ความเอาใจใส่ การดูแล หรือว่านะเป็นคนที่ใจดีใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่น แม้คุณจะประสบพบเจอนะกับสังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างปัญหาชีวิต นะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เรียกว่าใช้ความอดทน ใช้ความรักความเมตตานะคะ แล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาด้วยนะ ความสงบนิ่งนะ ด้วยจิตใจที่ร่มเย็นเป็นสุขนะ ทำให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายไปทีละเล็กทีละน้อยนะ สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะระงับยับยั้งความโกรธเกลียดนะ ความอาฆาต ความชิงชัง ความพยาบาทของศัตรูได้ ทำให้ศัตรูแพ้พ่ายคุณไป โดยที่คุณเหมือนเมินเฉยคือไม่สนใจอะนะ คุณเหมือนกับว่าใช้ความรักความเมตตาเนี่ยนะคะ ทำให้ศัตรูนะคะพ่ายแพ้ในเรื่องของความโกรธ ในเรื่องของทิฐิอารมณ์ของเขาเองนะคะ สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็นะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้กับตัวคุณและศัตรูของคุณก็นะหนีหายตายจากไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บทเรียนที่ตัวของคุณ นะคะทำให้ศัตรูคนนั้น ได้รับ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะสอนชีวิตของเขานะตอนนี้เวลานี้ แล้วก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะเหมือนล่าถอยในการที่ จะก่อกวนคุณสร้างปัญหากับคุณนะคะ คือบทเรียนเรื่องอะไร บทเรียนที่คุณทำให้ศัตรู ของคุณล่าถอยนะพ่ายแพ้ไปคือบทเรียนเรื่องอะไร บทเรียนของการที่ตัวของคุณเมินเฉยนะไม่สนใจไม่ใส่ใจนะแล้วก็ใช้ความรักความเมตตาระงับยับยั้งความรู้สึกโกรธเกลียด ความอาฆาตของตัวของคุณเองนะทำให้คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าแม้คุณจะเหมือนกับ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะตัวของคุณอาจจะหลบศัตรูของคุณนะคะไปทำภารกิจอะไรบางอย่างจนมันสำเร็จนะคะคุณทำให้ศัตรูของคุณชะล่าใจ คุณให้ศัตรูของคุณ นะคะเหมือนกับมีความรู้สึกว่าตัวของเขาเอง ได้รับชัยชนะแล้วแต่แท้ที่จริงแล้วตัวของคุณเนี่ย หลบเงียบนะหายไปทำภารกิจบางอย่างของตัวเองจนสำเร็จนะคะเหมือนกับกระต่ายกับเต่าเลยอะ แต่ว่าอารมณ์ของคุณคือแบบว่าคือช้าๆเงียบๆนะคะแต่สำเร็จอารมณ์นี้แม้คุณจะรู้สึกโกรธเกลียดนะคะเครียดแค้นชิงชังศัตรูของคุณแค่ไหนก็ตามแต่คุณก็สามารถที่จะระงับยับยั้งความรู้สึกโกรธเกลียดนะคะความอาฆาตนั้นได้แล้วก็ไปทำภารกิจของตัวเองจนสำเร็จนะจนได้รับการยอมรับนะคะเป็นที่สรรเสริญยกย่องนะแล้วก็มีชื่อเสียงเนาะพลังงานของคุณเป็น The Empress นะคะแล้วก็เป็น King of Pentacles เป็นคนที่เหมือนกับณตอนนี้เวลานี้ นะตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของความ success ความสมบูรณ์แบบนะคะการที่เป็นผู้ให้การที่เป็นผู้รู้จักให้อภัยนะกับศัตรูหรือว่ารู้จักนะคะเหมือนกับไม่โกรธเกลียดไม่อาฆาตนะปล่อยให้พลังงานลบนะมันสะท้อนย้อนกลับไปหาศัตรูของคุณโดยที่ตัวของคุณเนี่ยนะกลับไปทำภารกิจของตัวเองให้มันสำเร็จนะศัตรู เอ่อเสียเวลาในการเฝ้ามองชีวิตของคุณนะแล้วตัวของคุณนะก็สามารถทำให้ศัตรูเหมือนกับเรียกว่าเจ็บปวด นะคะหรือว่าโกรธหรือว่าโมโหได้เพราะ เวลาที่คุณหายไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไปโฟกัสชีวิตของตัวเองนะไปทำความสำเร็จของตัวเองนะไปหาเงินไปทำงานนะคะแล้วก็กลับมาอีกทีนึงคือประสบความสำเร็จแล้วนะคะมีความสมบูรณ์แบบแล้วคือคุณรู้จักระงับยับยั้งนะความรู้สึกโกรธเกลียดนะความอาฆาตการให้อภัยนะคะส่วนศัตรูก็คงจะเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนที่นะจะต้องนะมีความเจ็บปวดมากมายมหาศาลจากความรู้สึกความคิดของตัวเขาเองนั่นแหละนะยิ่งเขาโกรธเกลียดคุณมากเท่าไหร่ เขายิ่งเป็นผู้ที่จะสูญเสียพลังงาน นะโดย ไม่มีประโยชน์นะคะ พลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยมีในเรื่องของความที่นะโกรธอาฆาตคุณโมโหนะแล้วก็อยากจะทำลายชีวิตของคุณ แต่ตัวของคุณกลับมีความรักมีความเมตตา มีความให้อภัยให้กับเขานะตัวของเขาชะล่าใจเนี่ยไปใช้ชีวิตแบบหรูหรากินดีอยู่ดีมีความสุข โพสต์ความสุขในช่วงเวลาที่คุณหายเงียบไปอ่ะนะแล้วก็คุณก็มาทำภาระของตัวเองนะทำภารกิจของตัวเองจนสำเร็จเนาะอืมศัตรูของคุณชะล่าใจมากๆกับการที่ คิดว่าคุณนะยอมแพ้ต่อเขานะคะ แล้วตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าคือ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เก็บเงียบนะทำภารกิจบางอย่างนะคะทำธุรกิจการงานจนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะได้รับการยอมรับนะได้รับการสนับสนุนนะคะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณเหมือนได้รับอิสรภาพอะในการที่เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว คนที่นะ สูญเสีย ความสุขสูญเสีย รายได้สูญเสียเวลานะคะคนที่จะต้องเหมือนได้รับความเจ็บปวดนะกลับกลายเป็นศัตรูของคุณนั่นแหละนะที่เขาได้รับบทเรียนบางสิ่งบางอย่างนะคือเหมือนกับว่า ประมาณที่ช่วงนั้นเวลานั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ล่าถอย กับการเผชิญหน้ากับเขานะไม่อยากจะสู้หน้ากับเขาหรือว่าไม่อยากจะไปเสียเวลานะกับอะไรที่มันไร้ประโยชน์แม้ว่าจะต่อสู้หรือว่าแข่งขันกับเขาไปมันก็ไม่มีประโยชน์สุดท้ายแล้วคุณใช้นะเวลาในการเก็บตัวเงียบๆนะมาพัฒนาตัวเองมาเรียนรู้มาโฟกัสในเรื่องของการงานของตัวเองจนประสบความสำเร็จนะคะคุณใช้ความรักความเมตตา ในเรื่องของการยับยั้งความรู้สึกนะคะของตัวเองเนี่ยคือ การที่เหมือนหยุดความโกรธ นะหยุดความโมโหร้ายนะหยุดความอาฆาตความพยาบาทความชิงชัง นะคะแล้วก็นะหันมาทำบางสิ่งบางอย่างนะคะหันมาทำภารกิจของตัวเองบางสิ่งบางอย่างจนสำเร็จเนาะมันเหมือนกับว่าทำให้ศัตรูของคุณชะล่าใจนะตอนนั้นเวลานั้นเขาอาจจะมีความสุขเขาอาจจะคิดว่าเขาประสบความสำเร็จเขาอาจจะคิดว่าเขาชนะคุณแล้วเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับตอนนั้นคือมันคือความสุขที่แท้จริงแล้วเพราะว่าเขาได้ ชัยชนะจากคุณเพราะว่าเห็นคุณเงียบนะแต่แท้จริงแล้วคนที่พ่ายแพ้ คนที่เหมือนกับว่าชะล่าใจ คนที่เหมือนกับ ต้องสูญเสียโอกาสดีๆไปอ่ะคือตัวเขา นะ มันเหมือนกับว่าคือณตอนนี้เวลานี้ การกระทำของคุณนะการที่คุณไม่สนใจเขาเมินเฉยใส่เขาแล้วมาโฟกัสชีวิตของตัวเองเนี่ยคุณได้สร้างความสำเร็จคุณได้สร้างความฝันของตัวเองนะคะจนสำเร็จแล้วจนมีชื่อเสียงจนเหมือนกับว่าเป็นที่ยอมรับแล้วส่วนตัวของศัตรูของคุณนะคะพลังงานของเขาคือพลังงานของคนที่แบบดูสับสนนะดูวุ่นวายชีวิตครอบครัวเจอปัญหา นะเขามัวแต่จะไปใช้ชีวิตที่แบบกินดีอยู่ดีมีความสุขอะ คือไม่โฟกัสชีวิตการงานนะการทำมาหากิน การสร้างรายได้ของตัวเขาเองอะมันเหมือนกับเป็นช่วงของตัวของเขาเนี่ยได้รับวิบากกรรม ของครอบครัวแล้วนะเพราะเหมือนกับว่ายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นนะไม่ดูแลคนในครอบครัวของตัวเอง ไม่ดูแลความสุขของคนในครอบครัวเนี่ยก็เกิดปัญหา นะคะของครอบครัวปัญหาแตกแยกแตกแยกแตกร้าวปัญหาความไม่มั่นคงในชีวิตการงาน เขาลืมวางแผนอนาคตของตัวเขาเองนะคะเขาเหมือนกับว่ามาส่อง หาชีวิตของคุณนะมาส่องดูชีวิตของคุณกลัวแต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จกลัวแต่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะแต่เขาก็เหมือนกับว่าคือคุณอาจจะไม่โพสต์หรือว่าไม่แสดงออกอะไรเลยทำให้คนคนนี้ นะรู้สึก นะหงุดหงิดสับสนนะคะจิตใจว้าวุ่นเนี่ยความว้าวุ่นของตัวเขาเนี่ยทำให้เขาไม่ได้มาสนใจชีวิตของตัวเขาเองส่วนตัวของคุณเนี่ย แม้จะสูญเสีย นะ ความรู้สึกณช่วงนั้นเวลานั้นที่คุณนะ ถูกเขาทำร้ายนะคะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือเรายอมสูญเสียณช่วงเวลานั้นไปดีกว่านะคะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับ เป็นการทำง่ายที่สุดแล้วกับการที่จะต้องนะไม่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นน่ะนะคะพลังงานของเขาคือณตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณเนี่ยแตกต่างจากเขามากเลยคุณมีการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างและนะคะความรู้สึกนะที่คุณเหมือนกับสูญเสียไปหรือว่าถูกเหยียบย่ำไปเนี่ยคุณนะเหมือนมีโอกาสที่จะมองหาความสุขของตัวเองแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำได้ก็คือในเรื่องของการที่โฟกัส นะชีวิตการงานของตัวเองการเงินของตัวเองคุณใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะส่วนตัวศัตรูของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้เขาจะต้องเจอพลังงานเก่าๆพลังงานของความรู้สึกความเจ็บปวดความเสียใจนะคะพอหันกลับมาดูชีวิตของคุณอีกทีหนึ่งคุณไปไกลแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้เขาเหนื่อยเขาหนัก เขาทนทุกข์ทรมานเขาเจ็บปวดนะเขายังหาทางออกกับการหลุดพ้นนะของความทุกข์ปัญหาชีวิตไม่ได้เลยอะซึ่งมันแตกต่างจากคุณมากนะคะเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าคือพลังงานของเขาเหยียบย่ำคุณตอนนั้นแต่ตอนนี้ตัวของเขาจะต้องเหมือนกับประสบพบเจอปัญหาชีวิตนะมาดูกันว่า เขาคนนี้ได้รับบทเรียนเรื่องอะไรนะคะกับการที่เขา ทำให้คุณเจ็บปวดนะตอนนั้นนะคะความเจ็บปวดเนี่ยสามดาบความทุกข์ใจความลำบากใจปัญหาการเงินนะปัญหานะคะที่เขาเคยพูดนะกล่าวโทษคุณใส่ร้ายคุณ ความทุกข์ที่เขาเคยต่อว่าให้คุณเนี่ยมันกลับไปสะท้อนย้อนหาตัวเขาแล้วนะคะ แม้เขาจะพยายามที่จะหาหนทางขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครที่จะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขานะคะ ส่วนตัวของคุณเนี่ยคือแบบใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆแล้ว บทเรียนที่เขาได้รับคือ การที่เจอคนที่แบบเจ็บปวดเสียใจทุกข์ใจก็อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมคนล้มอย่าข้าม แล้วตอนนี้เขารับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นแล้วว่า ชีวิตของคุณนั้นนะคะเหมือนกับ ได้มีพลังงานของการที่ สร้างภูมิคุ้มกันในความเจ็บปวดนั้นแล้วนะแม้คุณจะเจอปัญหาเรื่องราวต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่คุณก็สามารถที่จะหาหนทางแก้ไขนะหรือว่าหลุดพ้นออกจากปัญหาตรงนั้นได้เนาะชีวิตของคุณคือแบบชิลๆกับการทำงานณตอนนี้เวลานี้นะคะอืมก็เป็นพลังงานของการที่ศัตรูของคุณน่าที่จะได้รับบทเรียนในการที่กลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณแต่ลืมโฟกัสชีวิตของตัวเองนั่นเองเสียเวลาชีวิตนะ กับคนอื่นนะคะแทนที่จะไปโฟกัสชีวิตของตัวเองเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ